ข้อนี้นะคะหลายคนตอบผิดกันเยอะมากๆเลยเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ก็อย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าเราตอบผิดตรงไหนแล้วเราค่อยมา correct กันนะคะ เชื่อว่าใครที่ตอบผิดมาก่อนหน้านี้พอไปเจอในสิ่งที่ถูกต้องปุ๊บเนี่ย เราจะจำได้ทันทีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ She blank about her grandson whom she hasn't heard from in two weeks. เราเห็น choice A B C D น้องก็คงจะคิดว่า เฮ้ยพี่มันต้องเป็นเรื่อง tense แน่ ๆ เลย ถ้ามันเป็นเรื่อง tense ปุ๊บเนี่ย หนูจำได้เราต้องไปหาฉากเวลา แล้วหนูดันไปเจอคำว่า two weeks แสดงว่าต้องอยู่ในฉากเวลาของอดีตแน่ ๆ เลย อันเนี้ยคือคิดแบบผ่านๆ น้องก็เลยไปตอบไม่ข้อ B แล้วก็ข้อ D กันในทันทีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครตอบ สอง ข้อนี้พี่เมย์บอกเลยว่าผิดทันที เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ข้อนี้มันอยู่ในเรื่องของ part of speech โดยเฉพาะการใช้ในเรื่องของ adjective คิดไม่ถึงแล้วสิใช่ไหมอ่ะแต่อันดับแรกเลยนะคะ เวลาที่อยู่ในติวตะลุยโจทย์นะคะพี่เมย์จะบอกน้องเสมอว่า ถ้ายังคิดอะไรไม่ออกให้หาที่ตัด choice ก่อน และหลักๆของกพเนี่ยเขาจะเอาเรื่อง tense เนี่ยมาให้เราตัด choice ซึ่งเขาก็ช่วยเราอยู่นะ เออ แล้วก็ tense เนี่ยตัด choice ได้ยังไง อันดับแรกเลยให้เราดูในเรื่องของฉากเวลาค่ะ เช่น yesterday, next morning, by the time พวกเนี้ยเขาจะเป็นฉากเวลาเพื่อให้แบบเราตัดสินใจได้ว่า เฮ้ย เราจะไปตัดอะไรดี แล้วก็ สอง ค่ะ เมื่อกี้ฉากเวลาไปแล้วเนาะ เราก็เป็น verb เพื่อนบ้านค่ะ verb เพื่อนบ้านเราก็ไปดูเลยค่ะว่า ไอ้ที่มันไม่ใช่ประโยคในช่องว่างเนี่ยเขามี verb อะไรมาให้เรา ซึ่งในข้อนี้นะคะ ในโจทย์ข้อนี้เราก็จะเห็นคำว่า hasn't heard hasn't heard has เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย verb ช่องที่ หนึ่ง มันคือฉากเวลาไหนคะ ฉากเวลาในปัจจุบันก็คือ present perfect tense เนาะ ก็หมายความว่าเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาตั้งแต่อดีตต่อเนื่องมาจนถึงฉากเวลาณปัจจุบัน อันนี้แหละค่ะ present perfect tense เนาะ อ่าในเมื่อเรารู้แล้วว่า เฮ้ย มันอยู่ในฉากเวลาของปัจจุบัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัดอะไรที่มันไม่ใช่ออก ข้อ A ค่ะ concerns concerns ตัวนี้เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง อยู่ในฉากเวลาของปัจจุบัน อ่ะ ยังได้อยู่ ข้อ B ค่ะ concerned ไม่รู้อาจจะเป็นช่อง สอง ช่อง สาม หรือเปล่า สมมุติว่าแบบยังไม่มีความรู้เลยเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ก็คือมันสามารถเป็นได้ adjective ก็เป็นได้ด้วยเหมือนกันคำว่า concerned แล้วอีกอย่างหนึ่งเราเห็นคำว่า about ไงเป็น preposition adjective คู่กับ preposition คำว่า about มันมีโอกาสเป็นไปได้อยู่แล้ว แล้วก็ข้อ C ค่ะ is concerned แน่นอนว่า concerned ตัวเนี้ยพี่เมย์บอกว่ามันเป็น adjective ได้ด้วย adjective มันมาตามหลัง verb to be เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ค่ะ แล้วก็ข้อ D ค่ะ was concerned ได้ไหม แน่นอนมันมี verb to be แล้วก็บวกด้วย adjective มันเป็นไปได้อยู่แล้ว แต่ว่าที่มันเป็นไปไม่ได้ก็คือว่ามันอยู่ในฉากเวลาของอดีต เพราะฉะนั้นพี่เมย์ตัดทิ้งนะคะ ต่อมาค่ะ เหลือข้อ A B C เรามาดูตรงนี้ concerned ตรงเนี้ยมันเป็น adjective เนาะคำนี้มันเป็น adjective แล้ว adjective เนี่ยจำเอาไว้เลยนะคะ มันคือการเอามาขยายคำนาม แต่ในข้อนี้มันคือการเอามาขยายคำนาม ที่บ่งบอกว่าประธานนะคะเขารู้สึกแบบไหน เขาก็คือรู้สึกเป็นกังวล เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ adjective มันจะมาโดดๆไม่ได้ มันจะต้องมี verb to be มาด้วย มันจะต้องตามหลัง verb to be choice ข้อไหนที่ต้องตัดทิ้ง choice ข้อ B เนี่ยต้องตัดทิ้งไป และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะต้องตัดทิ้งอีกก็คือข้อ A ค่ะ concerns มันเป็น verb วิธีการใช้ของเขานะคะ His poor health concern me หมายความว่าสุขภาพที่ย่ำแย่ของเขาอะทำให้ฉันเป็นกังวล มันเหมือนกับคล้ายๆกับการใช้ verb of feeling อะค่ะ interest interesting interested interest ก็คือทำให้สนใจ interesting ก็คือน่าสนใจ interested ก็คือถูกทำให้สนใจ ตัวนี้ก็เช่นกันค่ะว่าสุขภาพที่ย่ำแย่ของเขาทำให้ฉันกังวลแบบนี้นะคะ อันนี้คือวิธีการใช้ ถ้าเกิดว่าเราเอาข้อ A เนี่ยเข้าไปใส่ she concerns about her grandson หมายความว่าหล่อนทำให้ grandson ของหล่อนกังวล แบบนี้มันก็จะงงๆไปนิดนึงเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเจอคำว่า about ด้วย เราก็เอาคำว่า concern มาใส่ข้างหน้าดีกว่า เรามักจะได้ยินคำว่า concerned about concerned about ก็คือกังวลเกี่ยวกับจุดๆๆ โอเคไหม เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ข้อนี้จึงจำเป็นที่จะต้องตอบข้อ C cat ค่ะ is concerned เหมือนเดิมค่ะ ฟอร์มนี้ เราต้องการ verb to be เพื่อเอามาขยายว่าประธานเนี่ยเขารู้สึกแบบไหน เอามาขยายประธานนะ เอามาขยายความรู้สึกของประธานว่ารู้สึกแบบไหน เป็น she is concerned about her grandson เธอกังวลเกี่ยวกับหลานชายของเธอ whom she hasn't heard from in two weeks คนที่เธอไม่ได้ยินข่าวคราวมาได้แล้วประมาณ สอง สัปดาห์ แสดงว่าหนีหายตัวไป เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ยังตอบผิดอยู่ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เรามาฟังคลิปเราตอบถูกแล้ว เรากำลังจะกลายเป็นคนที่จะตอบถูกต้องในอนาคตแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนทวนกันดีๆนะคะ หรือว่าใครที่มีไฟล์ข้อสอบแล้ว มีกลุ่มติวตะลุยโจทย์แล้วไปตะลุยโจทย์กับพี่เมฆได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ